สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ ชีวิตติดครัวกับขุนเรืองพากินพาเที่ยวครับ
วันนี้อ่อมหนูครับวันนี้
วันนี้มีเมนูมาแนะนำตามเคยนะครับ วันนี้มานอกสถานที่ครับ มาบ้านขุนพล ครัวบุกครัวขุนพลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบกันว่า มี วัตถุดิบอะไรกันนะครับ
มาแล้ว
อ่ามาแล้วครับ สวัสดีครับ อันนี้ อ่าพานพานชื่ออะไรครับ
นะ
พานชื่ออะไรครับพานน็อต
ทำไมไม่มีไฟล่ะ
วันนี้พานน็อตกับพานติ๊บนะครับ มามามาเมนูอะไรครับวันนี้พานติ๊บ
อ่อมหนูครับอ่อมหนู
อ่อมหนูนะครับ
ครับ
วันนี้มาทำอ่อมหนู
ภาษา บ้านๆเลยนะครับอ่อมหนู
ผักก็จะมี มีมีมีผักอ่าอะไรนะ
เครื่องเคียงก็
อะไรนะแนะนำหน่อยครับ
มี ผักไซครับผักไซมะระนี่นะครับมะระมะระมะระ
ภาษาไทยด้วยครับแปลด้วยครับ
มะระมะระครับมะระ
ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็
แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าใบชายาหรือว่าผักผักเอ่อชูรส
อ๋อ
ใบชายาชายา
ครับ
ครับผม
ไม่ใช่กุ้งสุธิราชเนาะใช่ยา
ไม่ใช่กุ้ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อันนี้น่าจะรู้จักกันนะครับใบ ใบหม่อนครับ
อ๋อครับ
เอ่อ แล้วก็จะมีใบสามแฉกแต่ว่าผมไม่โชว์ดีกว่าครับใบสามแฉกตัวนี้มันของดี
คืออะไรครับใบสามแฉก
สามแฉกมันของดีครับ
โอ้
เอ้ย
นี่แหละครับเอ้ยพวกนี้แหละครับ พวกนี้ล่ะ
อ๋อแล้วก็จะมีครับ ใบกะเพราครับเราใช้เป็นกะเพราดำครับกะเพราแดงอันนี้นี่ตัวนี้กลิ่นจะแรงหน่อย
โอเค ครับ
ฉุนครับฉุน ส่วนตัวนี้ เอาไว้ต้มน้ำสมุนไพรกินแก้โควิดครับไม่ได้เอามาใส่นะครับ
ครับโอ้มีสาระด้วยนะครับช่อัง
อ๋อ คร บ
ช่องขุนเรืองมีสาระด้วยนะครับ
ครับผม
มีใบมะกรูด ครับผม ก็ ตอนนี้หนูก็สับเรียบร้อยแล้วนะครับ
กิน
ลงหม้อไปแล้ว
ขมิ้นขมิ้นเลย
พริกแกงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขมิ้นไม่ได้ใส่
อ่าใส่พริกแกงเข้าไป เราก็จะรวนหนูก่อน รวนหนูพร้อม เราจะใช้ใส่เครื่องทั้งหมดใส่ไปพร้อมกันเลยเหรอครับ
ครับใส่ไปพร้อมกันเลยครับ
อ๋ออ่อมเขาก็จะทำกันอย่างนี้นะครับ
ครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้ ให้หนูมันสุกครับ
ครับ
เราจะใส่เข้าไปเลย
เดี๋ยวขออนุญาตเชฟเปิด เปิดแมส โชว์หน้าหน่อยครับเอ่อแฟนแฟนเขาจะได้ เอ่อแฟนแฟนเขาจะได้เห็นหน้าว่าเป็นใครขอขอเขาเปิดเปิดแมสได้ครับเพราะเราฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับ โอ้นี่นะครับน้องชาย
ครับผม
อ่า นี่ครับบรรยากาศครัวขุนพล อ่า ครัวขุนพล เพื่อนสนิทนะครับ เพื่อนสนิทกับครัวขุนเรือง
คุณพลกับคุณเรืองนี่ครัวเดียวกันครับ
อืมครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับถึงจะอยู่ในกรุง ถึงจะอยู่ในกรุงเทพนะครับ เราก็จะทำกินกันแบบบ้านๆอยากกินอะไรเราก็ทำ
ครัวฝรั่งแต่ว่าอาหาร
แล้วไปละ
ก็ มีเริ่มปรุงเครื่องไปนิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆมี
อ่าอันนี้คืออะไรครับ
มีน้ำตาลนิดนึงครับน้ำตาลนิดนึงเอ่อไม่ให้ไม่ให้พริกแกงมันฉุนครับนิดนึง
อ๋อน้ำตาล ใส่น้ำมัน
ครับผม
อ๋อใส่นี่ไปแล้วไอ้อะไรนะ
ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับเริ่มเดือดแล้วครับตอนนี้เริ่มเดือด เออเฮ้ย เอาเอาใส่หนูด้วยอ๋ออันนี้อันนี้ถ่ายคลิปได้ไหมไม่เป็นไรเนาะ
ใส่ได้เทเทใส่เนี่ย
อืม อันนี้คือ บาลันดีครับแต่ว่าเป็นของไทยถ้าเป็นของประเทศนอกเขาจะใช้เป็นบาลันดีแต่ว่าของเราอยู่ประเทศไทยเราใช้ตัวนี้นะครับสี่สิบดีกรี
อืม อืม
ครับผม สักสัก
เยอะไหมครับ
สักครึ่ง ครึ่งเป๊กอะครับอ่านิดนึงตับขาวครับตับขาวโอ้โหไฟแทบลุก
อืม ถ้าใส่กระทะเนี่ยไฟลุกเลยเนี่ย
ไฟลุก เอ้ย โอเคครับ เริ่มหอมแล้วครับเริ่มหอมครับ
โอ้ไฟยังไงแม่กูจะบอกนี่ขนาด นี่
หั่นครับหั่น
ผักผงชูรสนะครับ
ครับหั่นอยู่แล้วหั่นเข้าไปเลยครับหั่นไปเลย ปั๊บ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 
นิ้วแมวนะครับ
ครับไม่เอาครับเราใส่ไปเลยครับ
ใส่เลยเหรอครับ
ใส่ไปเลยครับ
ปัดท็โอ้
คือใส่ใส่ให้มันเข้ากับเนื้อ มันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อ
โอ้กลิ่นมาแล้วครับ
อือหอมครับ ครับเราก็คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มมีเริ่มมีแบบสีเขียวเข้ามาครับ
เราเราใส่น้ำปลาร้าอย่าง
ยังไม่ได้ใส่ครับตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรครับเออเริ่มมีสีเขียวเข้ามาอ่าแล้วครับ อ่าน้ำปลาร้านะครับตอนนี้เดี๋ยวผมหาก่อน เอ้ครัวขุนพลนี่ไม่รู้น้ำปลาร้าตัวไหนต้องเรียกเข้ามาครับ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
น้ำปลาร้าบุรีรัมย์ครับโอ้ตัวนี้หอมมากเลยครับโอ้เทออกแค่เทออกก็โอ้โหกลิ่นหืม
เค็มหรือมั้งว่ากินได้
โอ้โห
เขาเพิ่งจะใส่
อืมหอมมากเลยครับหอมมากเลยดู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 ตอนครับนี่ปลาร้าปลาปลาหมอครับ ปลาร้าปลาหมอ
โอ้หอมแล้วครับ
โอ้หอมมากครับหอมมาก
กินมาแล้วกินมาแล้ว
อือหือ ถึงระบอก
กระโตยกระโตย
กระตุก
น้ำใส่ผักใส่ใส่ทีนี้กะเพราใส่โอ้โหได้เรื่องเลย
อ่าทีนี้ทีนี้ผักไซครับผักไซ
ถึงไหนแล้วถึงไหนอ่ะ
อ่ะผักไซเรามีแค่นี้วันนี้เรา
อันนี้ นี่ครับเจ้าของเจ้าของครัวครับเปิดแมสนะครับเปิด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 แมสได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเปิดไม่ได้ครับผม
ทำไมนะครับ
หรือไม่ต้องเปิดพัดลมครับ
โอเคครับเปิดเปิดแมสได้ครับเราฉีดยากันแล้วครับ
เราเรามีผักผักไซที่เป็นลูกไหมครับ
มีครับมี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 
เอาเอามาเพิ่มความขมนิดนึง
นี่นี่คือขุนพลนะครับเจ้าของครัว
โอ้โหทีนี้แก๊สแก๊สปิวครับไม่ต้องเป่ามาทางนี้ก็ได้แก๊สปิว
นะครับ
เป่าเป่าฟาดครับ
เจ้าของครัว นี่คือผักไซ
นี่ ผักไซหรือว่ายอดมะระครับ
โอ้หอม
ภาษาไทย
หอมหอม
ยอดมะระยอดมะระ
ส่วนหอมบ่มีบ่
นี่ครับผมหน่วยมันครับผม
นี่ลูกมันก็มีมีลูกเดียวเหรอครับทั้งชีวิต
อืม เนื้อใช่ไหม
ล้างครับล้างทำความสะอาดอย่างดี
อย่าอย่ากวนตีนทั้งพี่ทั้งน้องครับผมอย่ากวนตีนผม
มันมันเข้าไปในคลิปนะ
ครับผมตอนนี้ก็ อ่อมหนูอ่อมหนูนานะครับของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใส่ผัก อ่าใบมะกรูดโรยหน้าไป ก็ยังเหลือ
หอมมาก
สุดท้ายก็จะเป็นกะเพรานะครับใช้ วันนี้เราใช้กะเพราแดงครับผม
หอมมากครับตอนนี้หอม หอมแบบ จนหิวข้าวไปเลยครับ
ส่วน หนูนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะ สั่งหนูมามากินนะครับเดี๋ยวผมจะลง ไว้ไว้หน้าคลิปให้ดูนะครับว่า เบอร์โทรแล้วก็เฟซเฟซบุ๊กของฟาร์มเขาอะมันเป็นหมูหนูนานะครับฟาร์มหนูนาเลี้ยงนะครับ อยู่ อยู่สังเซานะครับผม เดี๋ยวผมจะลงเฟซไว้ให้นะครับ นี่
อืม
ชิมหรือยังครับ
สุดยอดลองเลยครับลองชิมดูเลยครับว่าขาดเหลืออะไร ให้ให้คุณเรืองชิมเลยครับให้คุณเรืองชิมคน
ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับอ่อมหนูนา โดย พานกระติบนะครับพานกระติบครัวขุนพลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหน้าบ้านกัน
ที่ไปเอานู่นเออนะเอ้ยเฮ้ยถ้วยไม่ครบเหรอวะ
อืม
นายเอาไปเอาอีกนะ
เอามานี่ก่อนเอาอันนี้ก่อนก็ได้
นายให้มันกลับมาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่อันหนึ่งเออไม่งั้นมันก็ไม่พออาจารย์มากก็ได้อาจารย์
มิ่งรอเกี่ยวหน่อยมานำ
อืมอ่ะเอาคนละจานคนละช้อน
อร่อย
อืม
แม่พินก็ได้สักก็แล้วจ้ะ
เอาชิมวะ
เดี๋ยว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 
แล้ว
น่าจะช้อนกลาง
นี่ไงช้อนกลางเองเออ
แล้วก็ใส่ปากแล้วก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลางครับ
อ่าเสร็จมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวสอนเที่ยว
เออแล้วไหนช้อน
อ่าอันนี้ช้อน
สำหรับ
แก
กลางอ่าอันนี้ช้อนตัวเองก็ได้ครับเออ
อ่อมหนูนะครับ
อ่าครับผม
อืม
อันนี้ช้อนตัวเองเอ๊ะอันนี้ช้อนตัวเอง
ใครเปิดงานก่อนอะให้ ให้
ครับ
ให้พาน ช่างเอ่อพานเปิดงานก่อนนะครับพานติ๊กนะครับเป็นพ่อครัววันนี้ อ่า ซอยห่างเลยเนาะ ซอยห่างเลยเนาะ ฟับ เป็นไงครับ ฝีมือตัวเอง
กลมกล่อมขม
อืม
นิด
ใช้ได้ไหมครับ
จะได้
นี่
จะได้
เอาที่นี่ มาทางนี้บ้างทีนี้ เจ้าของเจ้าของบ้านครับเจ้าของครัว ขุนพลเป็นไงครับเอาเอาอีกคำ
เดี๋ยวชิมอีกคำนะครับผม
ครับผม ทำหน้าลูก
จะทำอีกาไงอีกา
ยังยัง
อืม
เป็นไงครับ
สุดยอดเหมาะขนาด
ว้า เด็ดขาด อ่าตอนนี้ให้
อืมเหมาะขนาดเลย
ให้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่เอาลองชิมครับ
ขึ้นคิวแล้วขึ้นคิวแล้ว
อ่าอ่าอ่าเป็น
ช้อนกลางช้อนกลางช้อนกลาง
ช้อนกลางใช่ไหมช้อนกลางช้อนกลาง
อันนี้เป็นมือน้ำ มือให้น้ำตอนผมต่อยมวยนะครับ อืม
อืม
อือหือ
ซึ้งถึงใจ
รัวซึ้งถึงใจ
อืม
ฟังเสียงเคี้ยวอ่ะ
อืม
อื
บาทนี่
ม
อ่ะแล้วถึงถึงผมครับถึงผมชิมครับตอนนี้
กรอบนอกนุ่มใน
อืม อืม
แล้ว
อืม
เรื่อง
อ่ะคนเรื่องอ่ะคนเรื่องครับคนเรื่อง
อืม
คนเรื่องเริ่มนั่งแจบแล้วครับแจบ อืมอืมโอ้พับเพียบครับแต่ว่าแจบ อืม
นักพุงไปของคุณดังเนี่ย
อืมอืม
โอ้
โอ้
คุณยังรู้ว่ากินตอน
กล้องกล้องไม่ทันเลยครับไวเกินอืมเอาครับเอาครับ
อร่อย
อืมอืม
ฟันไม่ดี
ดู ดูดูแต่ปากครับขมิบขมับขมิบขมับไม่รู้ยังไงครับ
นักบวช
สุดยอดครับ
อืมอืม
ผ่านครับ
อืม
มันต้องคู่กับไอ้นี่เนาะ
อุ้ย
ต้องคู่กับไอ้นี่
นี่
อืม